เออเอาสบายดีสหายกบ,บ,บอเป็นคนพิการขาดเด้อพี่น้องทุกคนเอามาเบิงน้ากันไปสัมษณสเราเลยเนาะซ,ซ,ซื้อซื้ออยัางเกาะซื้อกบน้ำสกุลเออเอาจะน่นาว่าทำกันเออขี้อล่อ่ะิี้เ่ได้เป็นคนเสียขาได้จะปีละ พวกริงเฮงเลยแม่สิปลายปีละเออปัจจุบันนี้จะปีละสั่นสิบแล้วเป็นอย่างค่อยเสียขาายาหลายโหยาอย่างแน่บมแม่นยาโควิดบอกมียาสักยาตะกี้สักตะกี้หุ่นตีขายาตะกี้เป็นอย่างตะกี้เป็นยังเป็นไข้แล้วก็เลยซักยาโอ้ซักหลายแล้วก็ย่างบ่ได้เลย แต่ตอนยังน้อยพุ่นโอ้ชื่อความได้อยู่ตีจับกำลังทหารข้อตอนไหนอ๋อโอ้เป็นได้โดดแล้วนอแสดงเนาะปัจจุบันนี้อยู่บ้านบ้านยังเก่อนห้องไหนห้องอย่างห้องเจี๊ยบเออห้องเพลงได้บอกเออเอาจะเพลงด้วเซมเปิ้ลไม่น่ากันโอ้ม๋อ เอาตัวยางตัวยางหนึ่งก็ได้นะอืมขอบคุนมากครัปัจจุบันนี้เฮ็ดเวี้ยงยังเอาบล่าว้ายิ่งสบายอยู่ลาลาแม่เฮ็ดเวี้ยงย่างกันคิโลเฮ็ดเวี้ยงคิโลโอ้โอ้ผมมีอาชีพย่างน่อย กี่ล่อก็แปลว่าเฮ็ดเรียกแล้วเนาะแมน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 ยังไงบอสยังไยังไหนอีกหน่อยหนึ่งได้อือพ่อแม่กันยังบ่ยังยังเบิดอตไอเออน้อง้ำกันจะคนณสามคนจะเป็นผู้ที่ข้าใดผ้่เอ้ามีสามคนพัเป็นผู้ที่สี่ตายไปเลย่อยตายแล้ว ผู <laughs> ้ดใดตายแหละ <c og> ไอโกกตาย <c og> แล้วเจ้าเป็นผู้ที่สีผู้ที่หนึ่งแมนเอื้อยเออผู้ที่สองแมนไอโกกหันตายแล้วเนาะ <c og> ต่อลงมาในผู้ที่สองแมนเอื้อยน้องหลายคนมีเออไอโกกตายแล้วเจ้ามีเอื้อยมีมเอื <c og> ้อยสองคนติดตอนนี้มีน้องลหลอีกคนหนึง่ง พ่อแม่ก็ยังเบิดติอืออืออืเอาอันนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์เด้อพี่น้องโอ้ยอย่าเฝ้าไปนะสัมภาษณ์เองรอบนี้ผู้ใดเสื้อให้รอบบริจาคผู้ใดบริจาคหอมองกระเทียมโอ้แสดงว่าเขับไปอยู่องกระเทียมอยู่เนาะเออปัจจุบันนี้ก็ได้ไปอยู่บ่บ่ได้ไปละออกแะไรบ่ ไปย่พุ่นจังเดือนอพุ่ายุองเทียมจะน้อยพุ่นไดเจจ้าบอกที่ปองบ่อ็เสียวกันบ่ชิดหอดมันบ่คุณบ่ไปยามมันวะก็ไปยามมันได้เต้ได้ข้าวต้มขนมลก็ไปยามกันตวบ่ขีรอไปกฮอดบ่ เห็นอยู่องกระเทียมโอ้เคยเห็นกันอยู่เคยอยู่ทำกันอยู่ว่าสันทาเนาะไปเส้น้อยพุ่นผู้พูดใดๆอยู่ห้องหมอกระเทียมพันตัวยางเอาซื้อใครได้ท่านหมอหยังกำลังเป็นขาข้อก่อนไหมบอสซื้อพ่นนั้นะซื้อหยังพ่นตายกับยาพื่น่โม้ใบจื่อแล้วสันน่ะแม่นบอก โอ้เป็นทางยิ่งวยพุ่นพ่อแม่ไปทิ่มไปพุ่นว่ะไปปวดขาไปปวดขาเออว่าสั้นกับใครเนี่ยเอาจะเอาไปจักเนาะก่อนสีลาจากกันน oh, oh, yeah, um ี่จักรหนึ่งนาทีหน้ามะนาวโอ้ว่าจักระมักมักกินหยังอาหารกันกินมักหยังฮะมักเลือดแฝงโอ้ ก็แปลแงอย่างไรงัวหรือว่าหมูหรือว่าเป็ดกินได้เบิดกินได้เบ็ดมือม,อมีอมือนี่นะเออมนาเออถ้าหันแฟนคลับหรือว่าเอฟซีก่อนเอฟซีเพิน่นสุกยู่ซอยเหลือให้อ,อันอ,อันเท่ากบสหายกบอยู่บ้านจอมเพชรเพิ่นเ,เป็นคนพิการคนขี่ล่อเออเนาะแต่ว่าก็เลือกเกิดบัวได้เนาะ กบ่อยากเปลี่ยนมันบอกล่ะเออแมนอยากย่างได้อยู่บอกอยากอยากไปคือคนอื่นอยากย่างได้อยากขี่รถอยากไปเฮ็ดเวียคือเขายากอยู่บ่กจับมังคุณจนไลน์มาใช้กับเขาเถอะสิมึงวิวนไปเนาะเออาโอเคพี่น้องกามีแต่สำนั้นเนาะมื้อนี้เนาะคลิปการสัมภาษณ์ของสหายกบเป็นคนพิการขาขี่ล้อ เ,ออเป็นมตะเกิดวัซนอย่าลืมพี่นอ้องอได้เบิ่งได้เห็น้วก็ได้เข้ามาสมเนานะ,นะก,ก็ให้เป็นตัวอย่างไว้วัซน,นฝากไว้น้ำเอฟซี C, ทุกทุกคนวันซนอย่าซุซักยาหลายวัซนให้ให้เบิง่งเนาะให้มีสติในการซักยาหรือว่าเป็นไข่นเนาะเขาต้องไปโลโลเลยๆ,ๆ,ๆก็คือไปห้องมอไปบอลที่เสื้อถือได้เนาะอันนี้ก็ฝากเตือนน้ำทุกคนเนาะ เพื่อใบาอยากให้เป็นคนพิการคือกันเป็นห่วงเนาะจากเป็นห่วงจากซ่อง YouTube ข้าพเจ้าเองเนาะเออเยอย่าลืมพี่น้อง<ม>เอาพบกันไหมในคลิปต่อไปเนาะขอเขอ้าใจสุขดีบรสุขผลเด้อให้ปราศจากโควิดนำกันอยู่ตั้งกึ่ง